สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องเค้กวันเกิดนะคะ ดูเหมือนเป็นแค่ขนมหวานธรรมดาธรรมดาเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อมันมีประวัติศาสตร์ มีวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากๆซ่อนอยู่ค่ะ เราจะลองไล่เรียงกันไปเลยตั้งแต่จุดเริ่มต้น ส่วนประกอบสำคัญสำคัญไปจนถึงธรรมเนียมที่เราคุ้นเคยกันดี โดยดูข้อมูลจากบทความเค้กวันเกิด ประวัติส่วนประกอบและวัฒนธรรมเป็นหลักค่ะ เอาละค่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า ประวัติศาสตร์ก่อนเลย ว่ามันเริ่มมายังไงคะ
ครับ ถ้าจะย้อนไปจริง ๆ เนี่ยเอ่อต้องไปไกลถึงยุคอียิปต์โบราณเลยนะครับ เขาก็มีขนมปังหวานในพิธีกรรมเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ได้เจาะจงว่าเป็นวันเกิดซะทีเดียว
อ๋อค่ะค่ะ
แต่พอมาถึงกรีกโบราณอันนี้เริ่มชัดขึ้นครับ เขาทำเค้กกลมๆ คล้ายๆ ดวงจันทร์ ถวายเทพีอาร์เทมิส ซึ่งเป็นเทพีแห่งดวงจันทร์ แล้วก็มีการจุดเทียนด้วยนะ ให้เหมือนแสงจันทร์
โหมีการจุดเทียนตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ส่วนชาวโรมันเองก็มีขนมอบหวานๆในงานเลี้ยงฉลองวันเกิดเหมือนกัน โดยเฉพาะพวกคนใหญ่คนโต
อืม
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือเรื่องสัญลักษณ์นะครับ การที่ชาวกรีกทำเค้กกลมๆ ให้เหมือนดวงจันทร์ หรือจุดเทียนเนี่ย มันบอกว่าขนมไม่ใช่แค่ของกิน แต่มันมีความหมายเชิงวัฒนธรรม ความเชื่อแฝงอยู่ตั้งแต่แรก ๆ เลยครับ
แล้วจุดที่แบบว่าใกล้เคียงกับเค้กวันเกิดที่เราเห็นเห็นกันทุกวันนี้ล่ะคะ มาจากไหนเอ่ย
อันเนี้ยต้องยกให้เยอรมนีสมัยยุคกลางเลยครับ เขามีเทศกาลที่เรียกว่า Kinderfest ก็คือการฉลองวันเกิดให้เด็กๆ นี่แหละครับ
Kinderfest
ครับ ในงานเนี้ยจะมีเค้กชื่อ Geburtstagstorten Geburtstagstorten จุดเด่นมาก ๆ เลยก็คือการปักเทียนลงบนเค้กตามอายุของเจ้าของวันเกิด และก็จะมีเทียนพิเศษอีกเล่มหนึ่งที่เชื่อว่าแทนแสงสว่างแห่งชีวิต
อืม ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ แสงสว่างแห่งชีวิต ตรงนี้เองสินะคะที่มาของการปักเทียนเป่าเทียนที่เราทำกันอยู่
ใช่เลยครับ ธรรมเนียมนี้มีรากมาจากตรงนี้ล่ะครับ
วัตถุดิบอย่างน้ำตาลทรายขาวดีๆ หรือเครื่องเทศต่างๆ มันยังแพงหายากอยู่ เค้กเลยยังเป็นของที่ค่อนข้างฟุ่มเฟือยสำหรับคนมีฐานะหน่อย แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ คือการปฏิวัติอุตสาหกรรมในศตวรรษที่ สิบเก้า ครับ
อ๋อค่ะ
ตอนนั้นการผลิตวัตถุดิบต่างๆ มันทำได้เยอะขึ้น ราคาถูกลง คนทั่วไปก็เริ่มหาซื้อได้ง่ายขึ้น บวกกับเทคโนโลยีเตาอบที่พัฒนาขึ้นด้วย ก็เลยทำให้การทำเค้กมันแพร่หลายไปตามบ้านเรือนทั่วไป
เค้กวันเกิดก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เห็นได้ทั่วไปอย่างทุกวันนี้เองนะคะ
ใช่ครับ กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปเลย
ทีนี้พอพูดถึงตัวเค้กมาดูส่วนประกอบกันหน่อยดีกว่าค่ะ หลักๆเลยก็มีเนื้อเค้กใช่ไหมคะ ซึ่งก็มีหลายแบบมากเลยเนาะ ทั้งสปันจ์เค้กเนื้อเบาๆ บัตเตอร์เค้กที่เนื้อแน่นๆหน่อย ชิฟฟ่อนเค้กที่นุ่ม หรือพวกเค้กช็อกโกแลต Red Velvet อันนี้ก็ฮิตกัน
ครับ ความหลากหลายของเนื้อเค้กนี่ก็สะท้อนถึงเทคนิคการทำขนมที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ นะครับ จากเค้กเนยยุคแรก ๆ ก็มาเป็นสปันจ์ที่ต้องอาศัยการตีไข่ หรือชิฟฟ่อนที่ใช้น้ำมันพืชเข้ามาช่วย แล้วก็มีไส้เค้กอีก ทั้งกานาช บัตเตอร์ครีม fruit curd รสชาติต่างๆ กันไป
แล้วก็การเคลือบตกแต่ง พวก frosting ฟองดอง ครีมชีสอะไรพวกนี้
ใช่ครับ อย่างเค้ก Red Velvet ที่มักจะทานคู่กับครีมชีส frosting รสเปรี้ยวๆ หวานๆ เนี่ย ก็เป็นการจับคู่รสชาติที่ลงตัว แสดงว่าเราเข้าใจเรื่องรสชาติกันลึกซึ้งขึ้นเยอะ
อืม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือเทียนใช่ไหมคะ อาจจะปักตามอายุหรือเป็นเทียนแฟนซี แล้วก็ข้อความอวยพรบนหน้าเค้ก
ครับ เทียนกับข้อความอวยพรนี่สำคัญมาก ถือเป็นหัวใจเลยก็ว่าได้
ทีนี้มาถึงเรื่องวัฒนธรรมประเพณีที่เราคุ้นๆกันค่ะ อย่างการต้องอธิษฐานก่อนเป่าเทียน แล้วก็เชื่อว่าถ้าเป่าดับหมดในครั้งเดียวคำขอจะเป็นจริง
ครับครับ
หรือการร้องเพลง Happy Birthday ตอนยกเค้กมา แล้วก็การตัดเค้กแบ่งกัน สิ่งเหล่านี้มันมีความหมายแฝงอะไรอยู่บ้างคะ
ทั้งหมดนี้คือแก่นของการเฉลิมฉลองเลยครับ แม้ว่ารายละเอียดปลีกย่อยอาจจะต่างกันไปบ้างในแต่ละวัฒนธรรมนะ แต่หัวใจหลักๆเลยก็คือการใช้เค้กเป็นศูนย์กลาง เป็นสื่อกลางในการแสดงความรัก ความปรารถนาดี การฉลองร่วมกัน การเป่าเทียนก็เหมือนกับการเริ่มต้นปีใหม่ในชีวิต การร้องเพลงก็คือการอวยพรร่วมกัน
อ๋อ ค่ะ
แล้วการตัดแบ่งเค้กก็คือการแบ่งปันความสุข ความยินดีให้กัน มันคือการสร้างช่วงเวลาดีๆ สร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกัน โดยมีเค้กเป็นเหมือนสัญลักษณ์ตรงกลางครับ
ฟังดูแล้วเค้กวันเกิดนี่มีความหมายลึกซึ้งกว่าที่คิดจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ขนมอร่อยๆ อย่างเดียว แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลอง ความสุข ความผูกพันที่เดินทางผ่านประวัติศาสตร์มานานมาก จากแค่ขนมปังง่าย ๆ ในยุคโบราณ จนกลายเป็นเค้กสวยๆ หลากหลายรูปแบบในปัจจุบัน แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือ การเป็นศูนย์รวมความสุขในวันพิเศษวันนั้น
ถูกต้องเลยครับ และมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจให้เราคิดต่อนะครับว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ยที่เค้กมีรูปแบบใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลาเลย ทั้งเค้กมินิมอล เค้กสั่งทำพิเศษตามใจชอบ หรือแม้แต่เค้กเพื่อสุขภาพ แก่นแท้ของการเป็นสัญลักษณ์แห่งการเฉลิมฉลอง การรวมตัวกัน การส่งความปรารถนาดีให้กันเนี่ยมันยังคงเหมือนเดิมไหม แล้วการที่เราได้เลือกเค้กหรือบางทีได้ลงมือทำเค้กด้วยตัวเองเนี่ย มันเพิ่มความหมายอะไรเข้าไปอีกบ้าง นอกเหนือไปจากแค่ส่วนผสมหรือรสชาติที่เราสัมผัสได้โดยตรง